วันนี้จะมารายงานสภาพอากาศตอนเช้า
มึงเดี๋ยวอัดไปนาทีครึ่งแล้วค่อยไปพากย์เอา
นะคะ ฉันได้อยู่ที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานีในช่วงเช้ามีเมฆฝนเป็นบางส่วนและช่วงบ่ายเวลาบ่ายหนึ่งนาฬิกา ฝนได้ ตกลงมาจึงทำให้มีน้ำขังและตอนนี้เวลาหนึ่งโมงได้ทำการระบายน้ำออกแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ดูสภาพหลังระบายน้ำออกกันนะคะ
กระดาษ
ยังไม่ไปเพราะว่าพวกนี้รอรถไฟ ใช่ไหมรออะไรรอรถไฟนี่หรือรอใครมารับฮะ พี่
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไปถ่ายรูปมาเด้อใครที่ยังไม่ถ่ายรูปมา ถ่ายรูปมาด้วยลูก